อ่ะเรามาแกะกันนี่เราต้องหั่นกล่องแบบนี้ก่อนว้าว
I
สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่องใบเบิร์ดค่ะ
นกกับน้องอันมาอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำ
ไอติม
ไอติมไมโลกับโอวัลตินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันนะคะ ว่าทำยังไงทุกคนมันง่ายมาก เราจะเปลี่ยนจากนมที่ธรรมดาธรรมดาเงี้ยที่น้องๆกินกันเนี่ยค่ะ เราจะเปลี่ยนให้เป็นไอติมสุดหวานเย็นนะคะ มาเลย ง่ายๆเลยนี่ อันที่สองคือคัตเตอร์ อันที่สามคือไม้ไอติม นี่ เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะคะ เด็กๆนะคะที่
เอาหลอดออกก่อน
อ่า อ่าฮะ เด็กๆที่อยู่กับผู้ปกครองนะคะ สามารถให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ เนื่องจากว่าเราต้องใช้มีดคัตเตอร์อันนี้เลยเนาะ ซึ่งมันอาจจะอันตรายนิดนึงนะคะ อย่างแรกคือน้องๆต้องทำการเขย่าก่อนนะคะ เขย่าไม่ให้ไมโลหรือว่าโอวัลตินเนี่ยมันตกค้างอยู่ด้านล่างนะ เวลาเราไปแช่เย็นมันจะได้แบบรสชาติมันจะได้ทั่วถึงนะคะทุกคน ซึ่งถ้าเราใส่ไม้ไอติมไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถเขย่าได้แล้วมันจะหกแล้วทีเนี้ย มาเดี๋ยวเราจะมากรีดกัน กรีดตรงหัวนี้นะคะ นี่ตรงนี้ปุ๊บอย่างนี้ทุกคน มาเจอ
นมกระเด็นออกมา
อ่าเอาใส่ครับ ค่อยๆใส่ครับผม อย่าบีบนะครับ ต้องค่อยๆใส่
ใส่ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ค่อยๆใส่ครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย
เอออย่างนั้น อ่า ใส่ลงไป เจ๋งปะล่ะ อันกล่องที่หนึ่ง ติ้งดิ้ง มันอาจจะไม่ค่อยตรงไม่เป็นไร กล่องต่อไปกล่องที่สองนะคะทุกคน เราจะกรีด เราจะกรีดกันให้แบบขนาดพอดีกับไม้ไอติมนะ น้องๆทุกคนถ้าไม้ไอติมมันมันเล็กเราก็จะกรีดแบบเล็กๆนะคะ อันนี้มันไม้ไอติมไซส์ใหญ่เนาะ พอดีว่าซื้อไซส์ใหญ่มา อ่า ใส่เลยจ้า ใส่เลย อันนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งกล่อง
เดี๋ยวกล่องที่ส่งจะตามมา
กล่องที่สอง อ่าเราก็จะกรีดกรีดเบาๆนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยทุกคนมันจะกลายเป็นว่าเรากรีดเยอะไปแล้วเวลาเราเอาไปแช่เนี่ยทุกคนมันอาจจะ
น้ำมันจะล้น
ไม่พอดีน้ำมันจะล้นออกมา
แต่เกิดมันแข็งแล้วก็ช่างมัน
นี่ หลังจากนี้นะคะเราจะนำไปแช่ฟรีซหรือช่องฟรีซช่องแช่แข็งนั่นเองค่ะทุกคน ไปกันเลย อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็เอาออกมาจากช่องแช่แข็งกันแล้วนะคะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้แข็งเลยเห็นไหม แข็งปล
ไว้กินไม่หล่นเลย
กเลยนี่อ่ะเรามาแกะกันนี่เราต้องหั่นกล่องแบบนี้ก่อนว้าว อ้าวแกะสองอันเลยแกะสองอันเลย ว้าวได้ไหมคะ ว้าวนี่เลยนี่มาให้คุณแม่มา
ถือสองอันพร้อมกันไม่ได้
ถือได้ไหมครับอ่ะเอานี้ให้คุณแม่ค่ะ อ่ะเอาถืออันนั้นครับ นี่ นี่อ่ะ ที่ของผม นี่ทุกคนเราก็จะได้เป็นไอติมไมโลกับไอเอ้ยไม่ใช่ไอติมไมโลกับไอติม
กับโอวัลติน
ใช่ นี่เลยน่ากินไหมคะนี่น้องๆลองไปทำดูกันได้นะคะรับรองว่าอร่อยเหมือนเราไปซื้อไอติมมอมากินเลยนี่
อื ม อร่อย
อร่อย เนี่ยทุกคนถ้าเราเขย่าก่อนนะเขย่าเขย่ากล่องก่อนแล้วเราไปแช่เย็นนะ อืม
ฟินเวอร์
รสชาติ ฟินเวอร์อร่อยมาก อืม อืม มันก็จะเลอะๆหน่อยนะคะ
แต่คุ้มกับการรอ
เอาไปแช่ฟิตนะคะทุกคนรับรองอร่อยหวานเย็นฉ่ำสามารถ ทำเองได้ที่บ้านไม่ต้องไปซื้อแล้วเราก็จะมีไอติมอร่อยๆไว้ทานกันที่บ้านนะคะยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง
ดิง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  แยะ
จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปต่อไปนะคะนะ
และ และคอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะ
อ่าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะคะว่าน้องๆคนไหนได้ไปทำไอติมกันกินแล้วบ้างนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนละค่ะน้องกับน้องอาร์มต้องไปก่อนละค่ะบ๊ายบาย
อิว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 
อย่าลืมไปทำกันนะคะ